พี่น้องเมือง พี่น้องว่าหมกอย่างเนาะ พี่น้องว่าหมกนี่อย่างอะ เอา พี่น้องว่าหมกนี่อย่างเนี่ย ฮะ หมกเห็ดปวก บอกให้ก็ได้ <laughs> เห็ดปวกไก่น้อย นี่ครับผม ฮ้อน หมกใส่ไข่เนี่ย โอ้ ลองมือครับผม ดอกเห็ดปวกมึงดูนะ หมกกินแบบนี้ก็แซ่บนะ โอ้ ถ้าถามผมว่าพี่จ้านหมกใส่ไข่กับหมกใส่มันนี่อันใดแซ่บกว่ากันมันแซ่บคนละแบบ หอมพี่น้อง มีความส่งท้ายมันซะ อยากได้เหอะ โอ้พี่น้องเลย หมกเห็ดปวกนะครับหมกใส่ไข่ใส่ผักอีตู้ใส่ตะไคร้ หอมๆนะมาจ้ำแก้วกับปันสมผัก ถือใจหลายพี่น้องนะครับแซ่บ โอ้มันหน่อยโพด <laughs> มันหาได้แค่นี้ครับผม นะฮะกับบ่ต้องอย่างมากมายดอกเพียงแค่กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนให้กับ ผมนะฮะพี่จ่าและก็ทีมงานครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจังเลยต้องขอบคุณพี่น้องครับผม นะขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนเด้อที่สนับสนุนกันที่อยู่นำกันอยู่หมองนี้นะฮะมื้อนี้อยู่ที่ป่าสาบัวครับผมบ่ต้องอย่างมากมายดอกพบพ่อกันแบบนี้ซุมือซุเวนนะฮะเดี๋ยวพี่จ่าจะพาพี่น้องเฮ็ดเมนูแซ่บๆแบบนี้คือเก่านะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวจากลาพี่น้องเพียงนี้ครับผมสวัสดีครับ